ขี้ยังบัดยุบขี้ยังบัดจิขี้ยังบัดเนี้ยขี้ยังบัดดม
มันมาเฮ้ยหยุบ
นี่อย่างมันมือยุบ
ตอนแรกมันอู้มันไม่ใช่อย่างนั้นลูก
<laughs> มันอู้ใหญ่มันไปปะกันที่ไหน
ลากเราเกะ
มันไปเอากันตอนเมานั่นน่ะ
ตอนเอาไปแล้วกับเราเกะมันมาสวัสดีค่ะป๋าอีลูก
เอ๊ะอันเนี้ยป๋า
ปะทู
เฮ้ยป๋าทูธรรมโมสังโฆเฮเตอร์
มาปลากินยังข้าไอ้หรอ
ปลากินยังมานั่น
แล้วก็สั่งเบียร์ส่งขวด
อือฮึ
น้ำแข็งกล้อง
เอ๊
ถ้ากวดสตางค์วิทย์กะ
ะโถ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 
เออ
เออชอ
ยะถาวะลิวหาปุราปุเรนติสังขลัง
ฮะ อ๋อ ขอบคุณตัวแทนนะจ๊ะ
เอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติปฏิตังอิติตัง
ชลบเป็นตัวแทน
ตุมหังสิปเมวะสมินสันตุสัมปุตปเนปาวันนี้เอามาต่อไปไปใส่น้ำแข็งนักลำไป
ย้อมใจ
อืมใช่
ป้าหลวงบุญศรีนะกะเอามา
อ่าพ่อหลวงบุญศรีผสมน้ำเกินไปจนพอจางแจ๊ะเพะเจ๊เละขนาดยังบาใจเฮ้อ
ป้อนว่าฮือกินแบบ เออ
เฮ้อมันแดงแดงหน่อยมันเป็นจะไดมันจางลำไปปัจจัยสุดนี้
ไอ้โจ้ป้าหลวงป้าว่าระยะมันแหมยาวแหมหลายชั่วโมงอยู่
ต่อไปพ่อหลวงจะไปทำอย่างอี้เนอะ
อ๋อยอมใจขอบคุณป้าหลวงเนอที่มาเป็นกำลังใจให้จูขี้เมียงเมียมันละว่าอ๋อเอ็นดูเนาะ
ผมไข้หัวแต่พ่อหลวงแต่เจ้าแต่ใจผมเองอะ
เออ ฮั่นป้าหลวง
ไอ้แม่ก็ไข้หัวกะ
อ๋อ
แต่ใจผมไม่กะ
อ๋อโอ้ยอย่างน่ะ
มันกัดอกนะ
อ๋อน้ำตาลูกผู้ชาย
บอกซื่อๆเถอะ
โอ้ยให้อย่างมาให้ให้เมียละ โม
สามแสนป่ายได้ยุบนมกำเดียว
ฮะ มึงยังมายุบชัวยุบชัว
ก็มันมาเฮ้ยยุบอ่ะ
โหถึงสามแสนปลายมึงซื้ออย่างล้ำเหลือ
ตอนกินเบียร์แล้วก็เราเกะมันถามมาป่าไม่แฟนหรือยังอีหรอก
อ๋อเหรอ
เขาก็ว่ามามีใครได้กันนายน้อยมีไปเอาป่าเป็นแฟนน้องบ่อีหวะ
อืม ปดโถ
น้องมาอยู่กับเราเกะน้องจะมีแฟนนะอีหรอก
คน อ่าฮะ
โอ้นี่มันเท่าเลยนายน้อยน้องสอบคนเท่าเนี่ยไม่รู้มันชอบไม่รู้มันบอกตั้งแต่อกหักอีหรอก
อืม แต่แน่นอนเลี้ยงแบบกุ้ม
ถ้าได้อย่างป่านี่นะน้องจะไปอยู่ตัวน้องดูแลดีที่สุดอะอีหรอก
ปัดโถ ป่าจู
ถ้าป่าเอาน้องน้องขอสามหมื่นอีหรอก
ดู เอา
สามหมื่นนะ
สามหมื่นเอาไหนมา
ไปมีแต่ย้ายวันนั้นอ่ะ
แล้ววันนั้นเอาตังไปแอวเอาไปเท่าใดนะ
สองร้อยแปดสิบ
เอ๊ะ แล้วมึงเอาสามหมื่นไหนมาน่ะ
เอาไปมีน้อยมูแตกอะแตกอะไรหรอถ้าป่าน้องในน้องหยุดไปเลยอะไอ้หรอ
เออ ปดโถป่า
พอล่ามสามวันเนี่ยค่ะ
นี่ยายน่ะ
ไปไปบ้านลักกันมาไหนพ่อน่ะไปหึ
โอ้ยตายแล้ว
ห้าให้อ่ะ
ตายแล้วไอ้จู มึงเอาไม้นาไปแหลกเอาอันกะ
เอาสามแสนแปดอ่ะห้าให้อ่ะ
ปด อดโถ
เนอะเอามามันสามหมื่นอ่ะซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องอ่ะ
โอ้ อ๋อ เออเออ
โลกเก่งกับกันอ่ะ
เออ
ไม่ได้เหลือหำสองแกนน่ะ
ฮะ
รู้
ตายแล้วอีแม่เฮ้ยตายแล้วอ๋อ มาเรืออย่างชักยัง
น้องมาอยู่บ้านนะมันได้โลกเก่งแล้วนะเอาไว้ลาละมันนี่ก่อนน้องไปนี่กันเดียววู
อืม เออ โหอายุมันเท่าใดมันอย่างมาเอลดี
สิบแปดอะ
สิบแปด แล้วจัว
เกือบได้กินเงินเดือนนะกะ
โห
พอมันเป้งมานะเอาปลูกนึงเข้าดู
โอ้ยมันเอวออกมาเจ้า
นั่งหน้าหัวกันนายยุงครบตีมแดงมาลึงมากระตื้อมาแม่
อ๋อ ก็ตัวยังไปเอาเมียหนุ่มแตะหนุ่มว่า
เมียวันเนาะไปเหมาตาหญ้าเนาะเฮานะ
อืม
สามโมงเนาะเข้ามาบ้านนั่งเล่นเกมมาหรอแปลงแก้มแดงวิเวทหรอฮะบัดนั้นนอนเมื่อคืนนอนไม่แรงเนี่ยปะ
อืม อืม เมื่อวันก็บ่เว้นกะ
เออฮะดูมาเว้น
เออ
เอาเครื่องตาหญ้าจ้งเขาผ่าโพ่งอาบน้ำกะ
ปวดท้อง
ต้องกายกายอาบน้ำฟังเอาแป้งทาหน้าทาลูกเก่าเนาะ
อืม
ทาแผ่วขลำใช่มันเป็นแป้งเย็นนะกะโอ้ เต้า
ใหญ่ๆอ่ะ
หามฮ้อนโยกกะเอาแป้งเย็นทาขลำมีแม่ไปยังไงไงก็เปิดพัดลมเป่าหำเหี่ย
โอ้ เฮ้ยฮะนี่บ่เฮ้ยบ่ได้อย่างสักอย่าง
ไปมาเดียวไม่มี
เปิงเปิงเออ
ห้าผืนก็มาเหลือ
อ๋อเอ็นดูไอ้จู
โทรไปก็ปิดเบอร์เหรอ
ห่านว่าแล้วว่าแล้ว เออเว้ยชีวิต
ไอ้เอาปะน้องนี่ดีกะบ่า
ฮะ โอ้
น้องเอ๋ยเธอเอ๋ยขน้องของพี่ ที่มาวันนี้พี่ปองขน้องคนเดียว
เออ
คนอื่นไม่สนมาน้องพี่ไม่แลเลียวถูกใจข้าน้องคนเดียวถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวจะเอาแป้งลูกชิ้น ข้าน้องเอ๋ยเธอเอ๋ยนางงามจริงๆเธอเป็นผู้หญิงเธอจะงามเหนือใคร
เอออะไรบอก
ไอ้หมูสาวจ้า
ไอ้จู มึงจะไปมาจุหมาเห่านี่นะโอ้ยนอนอนอเอาชีวิตตกเกาให้มันรอดเตอะ
เป่าปีป่ะ
เออ
จะฝากเพลงในโปรจายเท่าทั้งหลาย
ยัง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 
ป้าหลวงสี
ยังน่ะ
หมูนั่นเนอะ
เออ
ฟังนี่เนอะ
โอ้ยป้าหลวงสีป้นฮักเดียวใจเดียว
เอาป้าหลวงนี่แม่นกะจำพิมพ์กะ
อันเถอะมะ
ถ้าไปกิ๊กจะมีกิ๊ก
ฮั่น
จะมีเมียสาวน้อย
ปวดโถ
ฟังไอ้จูนี่เนอะ
ไอ้ยังนะ
น้ำตาผัวเท่า
ฮ่า เมียมันอายุสิบแปด
วาสนาคนถ้าก็หามาเอาเมียหนุ่มมาเปื้อนฝูงคนเออนะป้ากันอิสากว่าจะได้ละเป็นเมียมาเสียตึงให้ตึงนามาสู่ขอเอามาเสียงน่าจะเป็นปัดก็เข้ามามานะโนมาห้องเงินละเป็นแสนสร้อยคอสร้อยแขนยังบรวมในหันพี่น้องลูกหลานมีก้าคนแฮมไผว่าได้แล้วก็จ้างมาฟังไผสักค
โอ้
น
ตอนมีเงินนี่หน้าหนาเนาะ
เออ
เออ
ผัวเท่าเมียสาวเอากันใหม่ๆอยู่ในก็น่าได้ละมันขี้ไก่ได้ฝนลูกแฮมลานแฮม เขาตึงละบาจุดความสุขเหลือล้นได้เมียสาวน้อยเบิกตังจ่ายคำปันสองปันเรื่องเงินเรื่องคำกับมันเรื่องจิบจอยโนเครื่องแล้วก็มีมันก็จะขี่ปิกอัพเขาจะซื้อปิกอัพมันก็จะขับรถเก๋งออกบ้านตอนเช้ามาปิกเข้าบ้านตอนเย็นแล้วมาขี่รถเก๋งไปชวนเพื่อนกินเหล้ามีเงินเฮ้ยใจมาห้องป้าจ๋าป้าจ๋ามามีเงินมานะมามาห้องว่าปู่แห่เท่า
ปด อ้าว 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 อ้าว
ออกบ้านเมื่อแรงจะปิกเมื่อเจ้าละขนาดกินข้าวมาเบากินต้อย
แล้วมันกินยังอ่ะ
กินพิซซ่า
แล้วจวง
แกงนอ
อ๋อบ่เข้ากัน
เบิกตังเออใจก็มาสี่ปันห้าละเบิกจะไปซื้อผ้าละเบิกจะไปเสริมสวยจะไปที่ไหนละบ่เอาไปตัวเลยตามเลยบ่เอานอนไกลกุดไปกุดมามาเจ็บใจแต่นอใครอาเจือกมัดคอขึ้นไปแขวนปลายไม้มืนไปละมืนไปก็ออกลายติ๊กติ๊ก
อ่ะ โอ้ เออ
แล้วไปก็บาปิกบาโหไปนอนไหนเฮาว่าเฮาทามันก็เป็นฟืนเป็นไฟละปกพาหนีไปบ่มาใจมาขอธนาคารบัญชีเบิกโจรหมดตัวมาเดียยังหูข่าวมันไปเอาผัวนักร้องนี่ละผู้เฒ่านะคนเดียวลองงองมาเดียวหมดจอยวองเหมือนของมามีงา
เออ โห ขนาดนั้นเลยกะคนเฒ่า
โอ้
เออ
ปอก่อนนะปอก่อนเอาเมียละอ่อนขอลาบญาตินี่สุดญาติข้าถึงปัญหาแห่ตั้งตอนนี้ไปจากเขาวัดเขาว่านั่งภาวนาจะแปลงใจเฮ้อตั้งพื้นเอาเมียละอ่อนจะล่อนจอนหมดตัวสักวันก็ลงหัวขลำตัวก็บาคา
อ๋ออีแม่พอโล
จริงใครชอบเอาหมูแม่แห้ง
ก็ตัวเป็นละคนเท่านะ